อันนี้ของพุทธอ่ะ
ห้องมูลเลย
โอ้นี่ออกแล้วสิบอจะได้กินแล้วเด้อนี่ผักบงผักบงหิวละบ่
หิว
เด็กๆ ปาดภาพบรรยากาศ ตะเวนสิตกดิน น้องๆนักเรียนมาบกส่วนหดส่วนตาสะออน มาแม่นางงามเอ้ย
โอ้ยกลายเป็นนางงามแล้ว
ป้ามืดทางนี้อย่าอ่า
อ๋องามใช่ไหม
ป้า
โอ้
<laughs> แสงนู่นสะท้อนแสงพุ่นสบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อมาพบกับครูออแล้วก็ลูกศิษย์น้องเจนกับน้องพิมพ์เช่นเก่าเช่นเคย
คนเก่าคนเดิม
คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือ
นี่มากับนี่ <laughs> เพิ่มเติมมากับนี่
งามงามขึ้นว่าสั้น ตอนนี้คือนางไปยังพาทดส่วน
ตักน้ำ
ดักน้ำ อันนี้กินละสุดหนึ่งตอนนี้จิไปยังสิไปยัง
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวยัง
กิน
กินข้าวปลา
โอ้
<laughs>
กินข้าวฟืน กิน
กินข้าวเอิ้นว่ากินข้าวปลาไปปิกนิก
อ๋อ
<laughs> ครูออซื้อข้าวฟืนแล้วก็ซื้อของกินมาเราจะชวนนั้นน้องๆไปกินข้าว <laughs> สิพาน้องๆไปกินข้าวพูนทางหน้าเดี๋ยวจะให้เบิ่งไปกินข้าวตอนสวยเอ้ยบ่แม่นข้าวแลง
ตอนแรง
แต่ว่าตอนนี้พาทุกคนไปชมเนาะเขาจะพากันไปชมคลิปเอ้ยน้องนักเรียนเฮ็ดสวนเฮ้ยตาลายละมาแต่โรงเรียนเมื่อยมื้อนี้ซ่อนอาทิตย์นี้มีซาวสี่ชั่วโมงจากอาทิตย์อาทิตย์แล้วนี่มีซาวเอ้ยซาวเอ็ดชั่วโมงได้ยามประตูโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เวียกอื่นอีก <laughs> อาทิตย์นี้ได้ชั่วโมงเพิ่มซาวสี่ชั่วโมงต่ออาทิตย์แล้วก็เฝ้าเขาเอิ้นว่าเฝ้าประตูโค้งประตูโรงเรียนเนาะยามเวลานักเรียนเข้าออกไป
ไป
นี่พูนนางพุ่นกับแม่นทุกคนพูนเขาเฮ็ดไปฮอดพุ่นเนาะส่วนมีลูกศิษย์ของครูอลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์เก่าแหละลูกศิษย์เดี๋ยวนี้แหละแต่ว่าปีแล้วครูอเป็นครูประจำชั้นปัดเฮ็ดหยังเออน่ะฮดสวนอ่าทดสวนน่ะสิได้กินแล้วปาดงามได้นี่เนาะ
งามแต่ว่า
อู้นี่ปาดอก
กำลังกำลังขึ้นเลย
กำลังเนาะ
แม่น
กำลังออกเดี๋ยวสิงามเลยโอ้พุ่นตะเวนสิตกดินละไปไปไปย่านสิมืดมื้อนึงบ่ได้กินข้าวในทางนี้ก็ออกอันนี้น่าจะเป็นผักบงเนาะในโอ้แม่นแท้ๆนี่ออกแล้ว
แม่นอันนี้ผักบง
อู้ออกแล้วเจน
ของน้องก็ปลูกผักบงออกแล้วคือกัน
น่ะ
ของน้องปลูกออกแล้วออกประมาณ ส่ำนี้
โอ้ยาวแล้วโอ้สำนันเดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนาะ อ่าจะได้กินคั่วผักบงละ Hi
Hi thank you จ้ะ
<laughs> Hi thank you
<laughs> จบเลย thank
นี่ออกหมดแล้วเด้นี่
จบเลย thank you
ปอด อันนี้ยังบ่ออกเทื่อ พุ่นหด ไปกะเฮ็ดของไผ่ของลาว พุ่น เขาจะไปกินพุ่นบ่เขาไปให้อันส่วนเขาก่อนเนาะ
เลย
ป้านี่เขาเฮ็ดเขาใส่ปุ๋ย
ใส่
<laughs> อันนี้
ใส่ฝุ่น
อันนี้เขาเอิ้นว่า ปุ๋ยธรรมศาสตร์
ของธรรมชาติ
โทษตาสะออน พัก กำลังออกอันนี้มันหมอหนึ่งติ แม่น่ะ
สาม
หมอสาม
มาสามแดมหนึ่งเด
อ๋อหมอสามแด่หมอหนึ่งแด่ อืม เฮ็ดน้ำกัน
เนี่ยมันจะไปพูดเรื่องแล้ว
ใจเย็นๆปัดเอ้ย ปัดจ๋า ปัดเอ้ย สบายดีกล้องแด่ ขี้อายตั้งแต่ปีแล้ว
สบายดี
เป็นครูประจำชั้นปีนี้บ่ได้เป็นครูประจำชั้นบ่ว่าจะขี้คุยซะอาจารย์ <laughs> คุณ ดวงเป็นผู้ตัก ป๊อดเป็นผู้ฮับ สองสาว ปีนี้ใหญ่เป็นสาวแล้ว ป๊อดเบิ่ง โอ้โอ้ แค่นี้เขาก็ยังสิบก บกหมดแต่ว่ายัง ยังบ่บกเทื่อ คุณ <laughs> หิวหิวข้าวหิวน้ำ แล้วก็ ของกิน พิมพ์ เจนอันนั้นมันนักก็คือบ่ให้พิมพ์หิว พิมพ์ น่ะ พิมพ์ยกสูงนิดหนึ่งเด้อ
พิมพ์เบาๆเลย
บ่นึงมันสิ นักโอ้เข่าเข่ากับน้ำนี่ก็นักก็
ว่ามือสองสอง
พิมพ์ <laughs> น่าใช่มันแปลแล้วพิมพ์
มีแห้งอยู่
<laughs> โอ้นี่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  บ่นึงเขาเหยียบได้ เบิ่งส่วนผักเขาหั่นสิเหยียบผักเขาหั่น
ทำเร็ว เนี่ยบ่เอา
ป้า
น้องเนี่ยบ่เอา เจ้า
จิเอา จิเอาจิเอาคือแปลว่า
บ่เอาแม่หูไหล
บ่เอา จิเอาหูลายภาษาฮอดผักบงออกแล้วทุกคน โอ้โห นี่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 ผักบงออกแล้ว นี่ทางเทิงนี่ก็มีอ่าแถวนี้เขาปลูกผักบุ้งเนาะ นี่สมัยตะกี้อาจารย์เอาผักอันนี้ไปเกลือหมู
โอ้อยู่อยู่เพื่อนน้องก็คือกันอยู่บ้าน เอาไปแกง ไปแกงคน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 เลยคนเลยแล้ว
แมน อันนี้แหละ คุณเลคุณเลว่าซั่นพูนจะออกทางนี้ติ
ออกทางนี้ทางนี้มีขี้ต้มอาจารย์
น่าอ๋อนี่มีต้มสมพ่อว่าผักอันนี้งามแท้งามว่าผู้นางพุ่นกับแมน เล็กหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องๆนางเฮียนมาฮดฮดชวน
เดี๋ยวเราสิไปทางนี้แล้วก็ฮอดทางคุณ
อ๋อลงหั่น อ๋อโดยแม่
โดย
ซอน
ครับผม
ครับผมอีก ผู้หญิงว่าอะไร
ค่ะ
ป้านี่ดิดีเก็บมากินแล้วนี่ฮัน โอ้ผุนตะเวนงามงาม พูนฝั่งไทยทุกคน Hello Thailand คิดฮอดคิดฮอดประเทศไทยปะ
คิดฮอด
คิดฮอด
อยากไป
อยากไปอีกอาดไปแล้วแม่
ไป
ว้า อันนี้ปุ๊ก อันนี้เขาว่านแกนพักแล้วเนาะ
แมน
ทางนี้กับแมนพุ่นนักกีฬาเอ้าบึกอะบึกอะบึกจังบึก <laughs> นักกีฬาทีมชาตินี่ดูออกแล้วดูนี่ ปอดดูพักได้เป็นกินแล้วนี่
แม่น
อ๋อนี่ออกแล้วอันนี้ เจนกับพิมพ์ของพิมพ์ดูอยู่ทางใน นี่ออกแล้ว นี่อันนี้ อันนี้ดีเก็บกินแล้วอันนี้นะ อันนี้เก็บกินได้แล้วอันนี้นะ
โอ้ถามมึง
ว้า
กูบ่ได้เติมบัตร
เฮียนของพวกล้านเป็นแนวใดพุ่นไปฮดสวนน่ะ พุ่น จะลิ้นกีฬาก็ลิ้นกีฬาจะฮดสวนฮดสวน <laughs> โอ้ คั่วเนาะกำลังแซ่บโอ้นี่หันโอ้นี่
นั้นใหญ่เหรอ
นี่ โอ้นี่แกงกินได้แล้วพอกำลังแซ่บอันนี้นะ นี่ อ่า อันนี้ง่ายง่ายแล้วก็ลกออกมาไป นี่ ไปปลูกลกไปไปปลูกบนบนไม้
อาจารย์ทำเลย
ทำหยัง
อาจารย์ทำปัวอาจี
อัวอาจี
เฮ็ดแม่
อัวอาจี ฮะ ไปคาเต
ไปบกส่วน
ไปบกส่วน <laughs> <sighs> ภาษามง ไป
ไปพุ่นพิมพ์น่ะ ยันบ่ได้เห็นสวนเลยไปยินท่าอยู่หั่น
สวนพิมพ์น่ะ
แม่น
นั่นบ่แม่นสวนพิมพ์นั่นอัน พักของพิมพ์ ได้เฮ็ดทุกปีเนาะก่อนที่อาจารย์ สิมาสอนอยู่นี้พวกน้องก็ได้เฮ็ด
แม่น
อ๋อ คือ ได้เฮ็ดทุกปี
เบิ่งมันได้มัน เมื่อย
เมื่อยอ่ะ ป้านักกีฬาสิเมื่อยนะได้นักกีฬานี่บ่ได้นักกีฬาว่าซั่น
มือแลนโลก
มื้อนึงก็จะว่านักกีฬาก็คนเด้อบ่ได้เด้คาตู <laughs> ป้าอันนี้พักเฮือนโฮมเขาเฮ็ด ป้าดว่าซั่นป้าเด็บบ่เคยมา <laughs>
อันนี้ผักหอม
นี่ออกแล้วเด้ผักหอม โอ้ยผักหอมดิ ตาสะออนพูนฮอดพุ่นยาวเหยียด
บัว
อันนี้ผักบัว พุ่นฮอดพุ่น พูนอันนั้นมันผักหอมหอมป้อม นี่ก็แม่นอันนี้ก็หอมป้อมเนาะ
แม่น
อันนี้เอาไว้ใส่ เมี่ยง
อันนี้ไว้อันนี้เป็นเครื่องปรุงมันเอาใส่เครื่องปรุง
ไว้ใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
<laughs> เด้ นี่ ทุกๆแรงทุกๆเช้า น้องๆนักเรียนจะมาพากันมาเฮ็ดสวน บางจุก็เล่นกีฬา จุก็เฮ็ดสวนแล้วแล้วก็มาเล่นกีฬาจุก็เล่นกีฬาแล้วก็มาเฮ็ดสวน แล้วแต่สถานการณ์พุ่น ว้า ใส่ของพวกน้อง เน้นได้ออกแล้วเด้ พุ่นอันนั้นพุ่นเอ้ยนี่ย่านกล้อง <laughs> ย่านเห็นอย่างนางเอ้ย เฮ้ตะเวนออกเอ้ยตะเวนออกว่าซั่นตะเวนเข้าล่ะตะเวนตกดิน ตะเวนเข้า ว่าหยังกับ ผลิตสื่อออกมาเองเลย อัตโนมัติครูออนี่เฮ็ดหยังแบบอัตโนมัติเลย ปาดเอาเอาเอาแท้ๆเอาแท้ๆ อ้าวมันคือเป็นอันนั้นเขาบอกหั่น นางคือบ่แป้งมันดีๆนี่ย่านย่านกล้อง ตอนที่ครูอเป็นครูประจำชั้น น้องพิมพ์เฮ็ด เฮาพากันเฮ็ดสวนผักถั่วอยู่แถวนี้ อันนี้ผักบงผักบง ออกแล้วนี่ นี่ก็ออกแล้ว ผักก็ออกแล้วพุ่นผักบงก็ออกออก ผักกาดออกหมด เห็ดส้มผักเห็ด สายของพิมพ์
ของพิมพ์ยังบ่
อ้าวพิมพ์บ่ฮอดเทื่อป้าบ่ได้พิมพ์นี่ <laughs> พิมพ์ยังบ่ฮอดเทื่อ โอ้ ส่วนพิมพ์พิมพ์ยังบ่ได้ฮอด อ๋อแต่มันก็ยังเปียกอยู่เด้พิมพ์ อ่าสิได้กินแล้วสิได้กินแล้วไปไปเบิ่งของอัน เจน โพลัง อยู่ซ้ายของน้อง อยู่พุ่น ไป ไปต่ออันนี้ไปเบิ่งของเจนมานี่ มันยัง
ว้าวเลย
ยังมีอีก อีกบอนหนึ่ง สองบอน
สองสาม
ออมงเฮียนเลยส่วน มีทางนี้เขาเล่นกีฬา
นี่นี่นี่
เบิ่งเบิ่งอันนี้แม่
อันนี้ของพุทธ
อันนี้ของพุทธอ่ะ
ของมูลเลย
โอ้นี่ออกแล้วสิมอจะได้กินแล้วเด้อนี่ผักบงผักบงงามๆเด้อผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเด้อว่าซั่น โอ้นางพุ่นกับแม่น ส่วนผัก อันนี้เป็นประตูเข้าโรงเรียนถ้าครูออกไปซ่อนโรงเรียนอ่าถ้าจะไปซ่อนโรงเรียน ที่ครูออกไปทุกมือเนาะครูออจะไปทางนี้ทางนี้แบนทางขวามือจะเป็นทางไป ด้านไปขั้วน้ำคลอง ไปตมเนาะ ขั้วมิตรภาพลาวไทยแหล่งที่สี่ ห้วยทรายเชียงข้องอันนี้เป็นเฮือนเขาเจ้า โดย อยากมีดินมีเฮือนแถวนี้เด้เนาะจะได้ มอมอเฮือนอยู่มอเฮือน ของ
ของน้องแมน
เจน อ่าทางไปฮอดพุ่นแล้วก็ปลูกผักอีก
ทางนี้บุมันมีมักหินอาจารย์
อ๋อมันมีมักหิน
ก็เลยทางมาที่ทาง
อ๋อแม่โดนเลยมักหินแกนมักหินแกนมักหินว่าซั่น มักหินมีแกนเด้ <laughs> เฮ้ยเนาะเว้าหยังก็ออกมานี่แต่ละคำนี่
ก้อนหิน
งามงามงาม ก้อนหินสิ้นใจ
บอนอยู่อยู่อันนั้นน่ะ
อ้าว
ว้าว
ว้าวแล้วว่า <laughs> ว้าว ตักน้ำน่ะล่ะ โอ้
อาจารย์
อืม นี่ โอ้นี่ฮดแล้วน้องฮดแล้วของน้อง
ยัง
ยังอ่ะ
นี่ อยู่นี่น้องบอกเมื่อกี้นี่
อ๋ออันนี้ก็เป็นของน้อง
แมนอันนี้ห้ากระบอกเมื่อกี้
อ๋ออันนี้ฮะก็บอกเมื่อกี้
แมน
อ่าขยันขยันโอเค
กินไข่นำวะ
<laughs> ยังมีเนาะยังมีทางพุ่นอีก
แม่น
แล้วก็ทางล่างพุ่นอีก แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วนี่อยู่ไส
กำลังจะไปกินข้าว
ไปกินข้าวฟืนไปเดี๋ยวจะลองให้ทุกคนเบิ่งว่าข้าวฟืนเป็นอะไร
ข้าวฟืนประเทศลาวอืม
ข้าวฟืนเป็น อาหารโปรดของครูโอ ใส่ใส่ใส่เอาโชว์ดู
อันนี้
นี
ตัวประกอบค่ะจาน
่ อยู่ใส่ละพิมพ์
คน
พิมพ์เห็นหน้าเด้ <laughs> หนึ่งสองสามข้าวฟืน ไปไปกินข้าวฟืนเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าข้าวฟืนเป็นอะไร เอาข้าวมาให้แม่ออโดยเขาใจไล่ๆเขา
เข้าห้าง
เขาห้างเขาไหมหอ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 มอ่ะดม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 หอมปะ
หอม
ทำอิฐข่อยบ่ฮู้
ดมดมดม
หอม
ข่อยบ่ฮู้ว่าคิดว่าแม่นข้าวไหม้อันดอลลาร์นี่นะเราข่อยมาไว้เมื่อคืนข่อยมานึ่งเละ
อ๋อ
<laughs> มื้อนี้ข่อย แช่ไว้ชั่วโมงนึงแล้วก็มานึ่งมันเป็น
ข้าวหาง
ข้าวห้าง ลองกินลองกินครั้งแรกที่จะได้กิน ขอบใจสุมันซ่าเด้อ นี่มาฮอดแล้วมาฮอดบอลจะกินข้าวแล้ว หิวละบ่
หิว
เด็กๆ <laughs> เคยกินบ่ข้าวฟืน
เคยกินแต่ดนแล้วบ่ได้กินดนดนแม่น
เคยกินแต่ดน ถ้าผู้ใดบ่เคยกินนี้ถือว่าบ่เป็นคนเหนือ <laughs> บ่เป็นคนลาวเหนือ
แม่น
เพราะว่าคนลาวเขามักกินที่สุดคือข้าวฟืนข้าวแลงฟืนเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่ข้าวฟืนนี่
บ่เป็น
อาจารย์เฮ็ดเป็น แล้วก็เคยค่ายเคยไปค่ายตอนอาจารย์เป็นนักเรียนหาบไปค่ายเป็นย่างเป็นชั่วโมงพุ่นอันนี้เรื่องจริงถ้าผู้ใดบ่เชื่อนี่จะพาไปเที่ยวไปเบิ่งก็ได้ เมื่อก่อนตอนเป็นนักเรียนตอนเป็นเด็กน้อย ถ้าว่าข้าวฟืนนี้เขาใส่น้ำน้ำส้มลมน้ำส้มป้อยน้ำส้มพอดีน้ำมักน้ำส้มมักเล่นแล้วก็น้ำส้มแล้วก็ใส่ส้มผักผักกาดนะส้มผักกาดความแซ่บแล้วก็ใส่เอ่อ
หัว
ข้าวข้าวหยังข้าวแต้นเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นว่าข้าวแต้น
อ๋อแม่น
ก็ใส่ก็แซ่บแล้วก็อันนี้มันละต้มไข่เนาะต้มไข่แล้วก็ไข่สุกอะนะเอามาใส่ความ
บ่เคยกินแบบนั้น
ลองลองแซ่บสุดๆเลยแหละอาหารโปรดของครูออทุกคนเบิ่งอันนี้คืออาหารโปรดเด้อข้าวฟืนครูออกินข้าวฟืนกับเขาทุกคนแต่ว่าอันนี้เป็นข้าวห้างนี่อันนี้ข้าวที่จะกินกับข้าวฟืนอยู่นี่เต็มเลย
ยังบ่เคย
<laughs> แต่ว่าอันนี้มันอ่าปลากระป๋อง หิวแล้วบ่นี่
หิว
หิว
อันนี้
เอ้าบ่วงนี่
อันนี้เป็นบ่วง
เค เอฟ ซี
แมนตอนนั้นไปกิน เค เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยแล้วก็เอามาบ่วง
เอามานำ
แมน
หักษาได้ดีเนาะอืมเบิ้งดมเบิ้งหอมบ่
หอมสุดเลยเออ
หอมสุดอ่ะ
แมน
เอามาเด้อกินน้ำกันเด้อทุกคนอันนี้เขาเอิ้นว่าข้าวแลงฟืนข้าวแลงฟืนนี้มันจะมีอยู่สองแบบเนาะสสำหรับอยู่ประเทศเรา มันจะมีแบบบีบข้าวฟืนบีบสามแบบเนาะอันหนึงเป็นข้าวฟืนเส้นเขาเอาเส้น เส้นข้าวปุ้นจีนนะนะแล้วอีกแบบหนึ่งเป็นข้าวปุ้นที่เขาบีบแบบสดๆอ่าแล้วก็แบบนี้เป็นแบบดั้งเดิม แบบแบบบีบกับอ่าแบบนี้เป็นข้าวฟืนแบบดั้งเดิม แต่ว่าอยู่ประเทศไทยก็มีได้เขาประเทศไทยเขาเอิ้นว่า ถ้าว่าไทยล้านนาเขาจะเอิ้นว่าข้าวแรมฟืนข้าวแรมฟืนนี่ส่วนหลายจะอยู่เชียงรายเชียงใหม่กูเขาเฮ็ดเป็นห่านห่านบักง่ายๆไปเบิ่งอยู่คลิปของอาจารย์ก็ได้ ตอนอาจารย์ไปเที่ยวอยู่เชียงใหม่หั่นแต่ว่าประเทศอยู่ประเทศไทยนี้เขาเฮ็ดข้าวฟืนแบบนี้ ข้าวคั่วก็แซ่บก็งึด
โอ้
แบบบ่เคยแบบบ่เคยกินน่ะ แล้วมันเขาจะเฮ็ดแบบเป็นซี่เป็นซี่ แต่ถ้าบ้านเฮานี่เฮ็ดเป็นซี่เป็นซี่เฮาจะเอิ้นว่าข้าวปาดเนาะแบบขนมข้าวปาดหั้นนะแต่ข้าวนี้เฮ็ดแบบเป็นซี่แล้วมันเป็นข้าวฟืนแบบนี้นะเขากินกับแซ่บคือกันโอ้เป็นอะไร
โอ้อยากกินเลย
อยากกินแล้ว <laughs> โอเค ถ้าอยากกินแล้วก็อ่าฝากแน่ฝากแน่คิดฮอด เอฟ ซี ไอไอเอื้อยพี่ๆบ่
คิดฮอดคิดฮอดไล
แล้วก็ถามว่าคิดฮอดน้องเจนกับน้องพิมพ์บ่
คิดฮอดน้องเจนกับน้องพิมโบทุกคน
ถ้าถ้าคิดฮอดคอมเมนต์บอกเด้อเนาะอ่าวันเสาร์วันอาทิตย์น้องๆกับบ่ทันได้ไปถ่ายคลิปนำครูโอ เพราะว่าไปรับจ้าง ถ้าผู้ใดอยาก <laughs> ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวช่วงนี้เนาะ
แมน
ถ้าว่ามีอันเข้าไปรับรับจ้างมีอย่างเสิร์ฟของกินบ่สินะก็ถ้าเขาแบบมีหั้นนะเนาะถ้าว่าผู้ใดอยากได้น้องพิมพ์กับน้องเจนไปเสิร์ฟอาหารหรือว่าไปเกี่ยวข้าวก็ติดต่อมาได้เด้อ <laughs> หาเงิน <laughs> แต่ว่าเฮ็ดแนวอื่นเฮ็ดแนวอื่นที่แบบนักก็เป็นบ่แบบปลูกข้าวบ่เกี่ยวข้าวนี่เป็นเนาะ
เป็นปลูกเข้า
กวาดเฮือนลกหญ้าตัดหญ้า
เป็น
เป็นหมด <laughs> เนาะที่ว่าเป็นเวียกสุจริตเนาะอ่าได้เงินแบบสุจริตถือว่าเฮ็ดเป็นเนาะโอเค ก่อนอื่นก็สิจบคลิปก่อนสิจบคลิปฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออและน้องๆด้วยเด้อ
แมน
อ่าเราจะขอตัวกินข้าวก่อนสบายด
สบายดี
ี ว้าวจะได้กินของโปรดแล้วพุ่น
โอ้